ชื่อลุงค่ะ อยู่แถวบางพลีค่ะ ไปบริการดีแล้วก็พอดีไปเห็นจัดโชว์รูมอยู่ที่บิ๊กซีบางพลีอะค่ะ ก็เลยสนใจ ก็เลยเข้าไปเปิดจอง ดีใจค่ะ ที่ว่าไปแบบเดินออกรถมา3 ปีแล้วอะค่ะ แล้วไม่ผ่านตักโชว์รูมหนึ่งเพราะว่าพอมาจัดที่โชว์รูมของ Nissan BKK ดีใจมากที่ว่า เขาบริการแล้วก็ได้คำตอบที่ว่าผ่านอะไรแบบนี้ค่ะ นิสัยดีอัธยาศัยดีแล้วก็บริการดีค่ะ ใครสนใจที่จะออกรถนิสสัน ขอให้มาที่บริษัท BKK นะคะ เป็นโชว์รูม แล้วก็พนักงานต้อนรับอย่างดีอัธยาศัยดีทุกอย่างค่ะ